เอาล่ะขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ Undertale Alternative Universe Story ในช่วงพิเศษอย่างการจัดประเภทของจักรวาลต่างๆ ซึ่งมันก็อยู่ในคำขอของท่านผู้ชมด้วยเช่นกัน และด้วยเรื่องราวในตลอดหลายปี พวกเราชาวแฟนดอมต่างก็ได้พบเจอกับจักรวาลต่างๆ มากมาย จนมาถึงณตอนนี้มันก็ได้มีการขยาย ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของการเล่าเรื่องและเรื่องราวของจักรวาลเหล่านั้น โดยก่อนที่เราจะทำการแยกประเภทจักรวาลต่างๆ เราก็ต้องขออธิบายเกี่ยวกับ Undertale Alternative Universe กันก่อนสำหรับ Alternative Universe หรือคำย่อก็คือ AU มันนั่นก็คือการดัดแปลงเรื่องราวโลกและการมีอยู่ของตัวละครต่างๆ ที่มันนั้นอยู่ภายในเรื่องราวของ Undertale ไม่ว่าจะเป็นการ crossover การเปลี่ยนแปลงด้านสุนทรีศาสตร์ หรือแม้แต่การสลับบทบาทของตัวละคร บวกกับคำว่า AU มันนั้นได้รวมถึงกับคำว่า AT ด้วยเช่นกัน AT หรือก็คือ Alternative Timeline เส้นเวลาคู่ขนานที่เขาพูดตามตรงว่า AT ของจักรวาลหลักนั้น มันมีแยกประเภทออกมาเยอะชิบหาย และก่อนจะเข้าสู่การจัดประเภทของตัวละคร ผมก็ต้องขออธิบายโครงสร้างของ Multiverse กันก่อน Multiverse หรือก็คือภาพรวมขนาดใหญ่ของ AU ภายในนั้นจะมีจักรวาลต่างๆ อาศัยอยู่ในรูปแบบของ Dudosphere รวมถึงพื้นที่ว่างเปล่าอย่าง White Void โดยสำหรับ 2 พื้นที่นี้ มันนั้นจะมีข้อแตกต่างอยู่ว่า พื้นที่อย่าง Dudosphere หรือก็คือภาพรวมของจักรวาลต่างๆ ภายในทุกจักรวาลพวกมันนั้นจะมีโค้ดอยู่ภายใน และด้วยสิ่งนี้มันนั้นทำให้เหล่าตัวละครที่ยังคงมีจักรวาลเป็นของตัวเอง พวกเขานั้นมักจะถูกเหล่าตัวละครประเภทแฮกเกอร์เข้ามาโจมตีรวมถึงถูกจับตัวไปใช้งานเป็นเครื่องมือ เนื่องจากเหล่าตัวละครที่ยังคงมีจักรวาลของตัวเองเป็นเหมือนกับข้อผูกมัด จึงทำให้พวกเขานั้นไม่สามารถหลุดพ้นจากโค้ดของตัวเองไปได้ จนสุดท้ายเหล่าตัวละครพวกนี้ก็ต้องพ่ายแพ้ให้กับพวกแฮกเกอร์อยู่เสมอ ยกตัวอย่างจากเรื่องเล่าของอินแซนที่เจ้าตัวได้พ่ายแพ้ให้กับตัวของไลต้าหลายต่อหลายครั้ง เนื่องจากไลต้ามีพลังในการแก้ไขโค้ดต่างๆ มันก็เลยทำให้ไลต้าสามารถเอาชนะอินแซนมาได้ หรือไม่ก็ในกรณีของเอ็กแกสเตอร์ที่เขานั้นใช้พลังของโอเวอร์ไลท์ทำการเขียนทับโค้ดของจักรวาลต่างๆ สรุปก็คือเหล่าตัวละครที่มีจักรวาลเป็นของตัวเอง พวกเขานั้นก็จะยังคงมีโค้ดอยู่ภายใน แต่ก็อาจเสียเปรียบให้กับพวกตัวละครประเภทเอาโค้ด หรือก็คือเหล่าตัวละครที่มาจาก White Void สถานที่ที่ไร้ซึ่งโค้ดอยู่ภายใน จัดว่าเป็นพื้นที่ปลอดภัยต่อการเผชิญหน้ากับพวกตัวละครประเภทแฮกเกอร์ ก่อนที่ในเวลาต่อมา พวกของคอฟฟี่ก็จะเริ่มสร้าง Omega Timeline เอาไว้ณสถานที่แห่งนี้ และการที่ White Void มันนั้นไม่มีโค้ดอยู่ภายใน มันนั้นได้ทำให้เหล่าตัวละครทุกตัวกลายเป็นตัวละครประเภทเอาโค้ดหรือก็คือเป็นตัวละครไม่มีโค้ดซึ่งมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียที่แตกต่างกันไป ถ้าหากเรายังจำกันได้ณสถานที่ยัง White Void แห่งนี้ มันก็คือบ้านเกิดของเหล่าตัวละคร Error Sans มากมาย นอกจากสถานที่แห่งนี้มันนั้นจะไม่มีโค้ดอยู่ภายในแล้ว มันนั้นก็มีแค่ความว่างเปล่า ที่ซึ่งจะคอยกลืนกินสติ และกัดกินโค้ดของพวกเขาจนกลายเป็นตัวละคร Error ขึ้นมา สรุปแบบสั้นๆเหล่าตัวละครที่ยังคงมีจักรวาลเป็นของตัวเอง พวกเขานั้นจะมีโค้ดอยู่ภายใน ส่วนพวกตัวละครที่ไม่ได้มีโลก หรือแม้แต่เกิดจากไววอยพวกเขานั้นจะไม่มีโค้ดเป็นของตัวเอง และสองเรื่องนี้จะเปรียบเสมือนกับข้อมูลพื้นฐานที่ใช้ในการอธิบายการมีอยู่ของจักรวาลต่างๆ ในแต่ละประเภท เอาล่ะ ในที่สุดก็เข้าสู่การจัดประเภท AU ต่างๆกันสักที เริ่มจาก AU ประเภทแรกที่เหล่านั้นเห็นกันได้อยู่ตลอดเวลา นั่นก็คือ AU ประเภทสลับบทบาท ไม่ว่าจะเป็น Underswap หรือแม้แต่ Story Shift มันนั้นจะถือว่าเป็น base เนื้อเรื่องที่ง่ายที่สุด รวมถึงเป็นลูกเล่นที่สามารถเอาไปปรับใช้ให้กับ AU ต่างๆ ด้วยเช่นกัน ไปกันต่อกับจักรวาลประเภทเปลี่ยนธีมเนื้อเรื่อง หรือก็คือพวก AU ที่เปลี่ยนไปจากตัวต้นฉบับนั่นแหละ ยกตัวอย่างจักรวาล Underfell X-Tale Epic Tale Abyss Tale และก็ Reaper Tale ทั้งหมดที่กล่าวมามันก็คือจักรวาลที่ไม่ได้มีจุดเชื่อมโยงไปยังจักรวาลต้นฉบับ แต่เป็นจักรวาลใหม่ที่มีเรื่องราวเป็นของตัวเอง ถือว่าไม่น่าแปลกใจสำหรับ AU เหล่านี้ที่จะเป็นประเภทที่สร้างขึ้นมาเยอะที่สุด แถมในขณะเดียวกันมันก็ยังมีประเภทแยกย่อยออกไปอีก อย่างเช่นจักรวาลที่มีเรื่องราวเกี่ยวข้องกับมิติโลกคอมพิวเตอร์ อย่างตัวของ Under Virus หรือไม่ก็จักรวาลเนื้อเรื่องใหม่ที่มี setting มาจากโลกอนาคตของ Undertale อย่างเช่นจักรวาลของ Under Heaven โลกของลูซีดาแซน สุดท้ายแล้วสำหรับจักรวาลประเภทแยกย่อยต่างๆ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าจะมีผู้สร้างท่านใดเอาธีมอะไรมาสร้างจักรวาลประเภทนี้นั่นแหละ ไปกันต่อกับตัวละครประเภทที่ 3 อย่างพวกเอาโค้ดต่างๆ ที่เห็นชัดเจนที่สุดก็คืออิงแซน ผู้เกิดจากจักรวาลที่ไร้ชื่อ ก่อนที่จะถูกฟื้นคืนชีพให้มาทำหน้าที่ในฐานะผู้ปกป้องจักรวาล โดยสำหรับเหล่าตัวละครประเภทเอาโค้ดส่วนหนึ่งแล้ว พวกเขาเองก็เคยมีจักรวาลเป็นของตัวเอง จนสุดท้าย พวกเขานั้นจะสูญเสียมันไป และกลายมาเป็นผู้อยู่อาศัยภายในโอเมก้าไทม์ไลน์หรือไม่ก็กลายเป็นตัวละครประเภทนักเดินทาง รวมถึงพวก Error ที่ได้สร้างความวุ่นวายให้กับจักรวาลต่างๆ โดยส่วนนี้ในปัจจุบันเหล่าตัวละครประเภทเอาโค้ดมันนั้นถือว่ามีเยอะอยู่พอสมควร ดูจากฉากภายใน Underverse หรือไม่ก็เรื่องราวของอะไร AU มันก็แสดงให้เห็นว่าโลกต่างๆ แม่งถูกทำลายไปเยอะใช้ได้เลยล่ะ แสดงว่าเรื่องราวของเออร์เลอร์แซนที่แม่งออกไปทำลายจักรวาลต่างๆ ดูเหมือนว่าจะกลายเป็นเรื่องจริงซะงั้น เอาเป็นว่าไปกันต่อกับตัวละครประเภทที่ 4 นั่นก็คือตัวละครประเภท AT หรือก็คือ Alternative Timeline เป็นอีกประเภทที่มีตัวละครเยอะไม่แพ้กัน ยกตัวอย่างจาก Gris Tale Horror Tale Quantum Tale Ender Tale Love Tale Dust Tale เรื่องราวของ Killer Sans และ Last Babe Sans ทั้งหมดที่กล่าวมาล้วนมีจุดกำเนิดมาจากจักรวาลต้นฉบับ เพียงแค่พวกเขาเหล่านี้มาจากคนละเส้นเวลากัน อย่างเช่นเรื่องราวของ Ender Tale ที่มาจาก True Pacific ของจักรวาลหลัก Horror Tale มาจากฉากจบของ Neutral Ending ที่ฟิกได้ทิ้งเหล่ามอนสเตอร์เอาไว้ในโลก Underground Dust Tale เรื่องราวของแซนที่ติดลูอยู่ภายในไทม์ไลน์ของเจโนไซด์นับรวมตัวของจีโนแซนไปด้วย มันนั้นก็ถือว่ามาจากเส้นเวลาของจักรวาลหลักด้วยเช่นกัน ดังนั้นแล้วถ้าหากเราทำการย้อนเวลาเหล่าตัวละครในกลุ่มของ bad guy เหล่านั้นก็จะได้แซนคลาสสิกถึง 4 คนด้วยกัน วงเล็บว่าอันนี้นับตัวของเออร์เลอร์แซนเข้าไปด้วย ถ้าหากเราได้ย้อนภูมิหลังของเออร์เลอร์แซนจริง ๆ แล้วมันก็คือแซนคลาสสิกคนหนึ่งนั่นแหละ ถ้าพูดกันตามตรงสำหรับประเภทของตัวละครต่างๆ จริง ๆ แล้วมันนั้นก็จะมีแค่ 4 แต่ทว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมา มันนั้นได้มีจักรวาลของเหล่าตัวละครที่มีพลังสุดแสนจะ OP ไม่ว่าจะเป็นพวก Godverse หรือแม้แต่ Alpha Tale เจ้าพวกนี้ก็ล้วนเป็นจักรวาลที่ไม่สมควรอยู่ภายใน multiverse เท่าไหร่ แต่ถ้าอยากจะให้มันนั้นมีตัวตนขึ้นมา ก็คงอยู่ในประเภท AU นอก multiverse ยกตัวอย่างก็โลกของ Void Tale ที่มันนั้นเป็นเหมือนกับมิติที่อยู่ภายนอก multiverse และคอยเฝ้ามองความเป็นไปได้ต่างๆอยู่ภายนอก และรู้สึกว่าในปัจจุบันจะมีไอ้บ้าเสื้อสีขาวคนหนึ่ง แม่งหลุดเข้ามาอยู่ภายใน multiverse ของ Undertale เป็นที่เรียบร้อย ซึ่งมันก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนั่นก็คือ Error 404 นั่นเอง ถือว่าเจ้าหมอนี่เป็นกรณีพิเศษก็แล้วกัน เอาล่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือการจัดประเภทตัวละครและมิติต่างๆ ภายใน multiverse ของ Undertale โดยในช่วงท้ายคลิปนี้ก็ขอเสริมเรื่องราวอะไรอีกนิดหน่อยสำหรับตัวละครอย่าง Horror Sans จริง ๆ แล้วจักรวาลของเจ้าตัวควรจัดอยู่ในประเภท AU ประเภทน่ากลัว แต่ด้วยภูมิหลังของเรื่องราวมันนั้นไม่จุดเชื่อมโยงไปยังจักรวาลหลัก ก็เลยขอนับว่าเป็น AU ประเภท Alternative Timeline ผสมกับธีมน่ากลัวเข้าไปจนกลายเป็นประเภทของ Horror Tale นั่นเอง โดยสำหรับประเภทแนว Horror จริง ๆ แล้วมันก็ถือว่ามีเยอะใช้ได้ ไม่ว่าจะเป็นตัวของ VHS Sans Prunsel และ Wiki Sans โดยภายใน 3 ตัวละครนี้ มันก็จะมี VHS Sans และ Prunsel ที่มีจุดเชื่อมต่อมาจากจักรวาลหลักอีกทีหนึ่ง เอาล่ะและทั้งหมดนี้ก็คือเนื้อหาทั้งหมดในคลิปนี้สำหรับการแบ่งประเภทจักรวาลและตัวละครต่างๆ ภายในแฟนดอม Undertale พูดตามตรงว่าในช่วงหลังมานี้ เริ่มมีชาวแฟนดอมออกแบบตัวละครในเวอร์ชันพิกเซลมากขึ้นกว่าเดิม ส่วนหนึ่งก็จะมีเอาไว้ใช้ในเวอร์ชันเกม fan-made หรือไม่ก็งานศิลปะแนวพิกเซลต่างๆ ที่มันเองก็ให้ความรู้สึกนึกถึงความคลาสสิกของเกมต้นฉบับอยู่เหมือนกัน ถือว่าคลิปนี้เป็นการทำตามคำขอสำหรับใครที่ต้องการจะจัดประเภทตัวละครก็แล้วกันสำหรับณตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณที่รับฟังจนจบ สามารถเลือกกดไลค์และ Subscribe กันได้ตามสบาย ส่วนระบบที่เหลือก็รู้กันดี จนกว่าจะถึงช่วงปิดเทอมหรือไม่ก็วันหยุดยาว น่าจะได้อัปเกรดวิธีการนำเสนอเรื่องราวในช่องกันเสียที โอเค GGWP Good Game Will Play.